การทดสอบหาค่าถ่วงจำเพาะ การดูดซึมน้ำ และความชื้นผิวมวลรวมละเอียด เริ่มการทดลอง ร่อนทรายผ่านตะแกรงเบอร์ 4 ใส่น้ำเพื่อคัดมวลรวมที่มีขนาดเล็กกว่าตะแกรงเบอร์ 200 แช่ทรายในน้ำเป็นเวลา 24 ชั่วโมง หลังจากแช่ทรายในน้ำเป็นเวลา 24 ชั่วโมง ค่อยๆ รินน้ำออกจากภาชนะบรรจุตัวอย่าง โดยระวังไม่ให้ส่วนละเอียดไหลออกไปกับน้ำ นำทรายมาผึ่งหรือเป่าทรายด้วยไดร์เป่าผมโดยไม่ใช้ความร้อน เพื่อไล่ความชื้นที่ผิวออก วางกรวยด้านเส้นผ่านศูนย์กลางด้านใหญ่บนพื้นที่ผิวเรียบและไม่ดูดซับน้ำ และใส่ทรายที่เตรียมไว้ในกรวยให้ล้น ปล่อยเหล็กตำลงบนทรายที่ยอดกรวย 25 ครั้ง โดยแต่ละครั้งให้เหล็กตำสูงจากระดับพื้นผิวครั้งล่าสุด 5 มิลลิเมตร และปล่อยให้เหล็กตำตกอย่างอิสระตามแรงดึงดูดของโลก หลังจากตำเสร็จแล้วให้ยกกรวยขึ้นตรงๆ เททรายลงในขวดทดลองรูปชมพู่ สามารถใช้กรวยเพื่อช่วยให้ง่ายต่อการกรอกทรายลงในขวด เติมน้ำเพิ่มระดับ 90% ของปริมาตรขวดทดลอง ปิดฝาขวด และไล่อากาศภายในออกให้หมด โดยอาศัยการปั่นขวดบนผ้า โดยที่ปั่นขวดจะเกิดฟองอากาศจำนวนมาก เราจะปั่นจนกว่าสังเกตว่ามันไม่เกิดฟองอีก ใช้ลวดหรือตะเกียบพันด้วยกระดาษทิชชู่ซับส่วนที่เป็นฟองออกจากขวด ใช้น้ำฉีดล้างทรายที่คอขวดด้านในและเติมน้ำจนถึงระดับที่ทำเครื่องหมายไว้ โดยจะให้ส่วนที่เป็นท้องช้างที่เกิดจากแรงตึงผิวเป็นเกณฑ์ในการอ่าน ชั่งน้ำหนักขวดที่มีน้ำและทรายอยู่ เททรายและน้ำออกจากขวด สามารถฉีดน้ำเข้าไปในขวดเพื่อไล่ทรายที่ติดอยู่ในขวดออกมาได้ ใส่ภาชนะที่เป็นโลหะ และรอทรายตกตะกอนและรินน้ำออกจากถาดโดยระวังไม่ให้เม็ดทรายขนาดเล็กไหลออกมาด้วย รินน้ำออกจากถาด โดยระวังไม่ให้เม็ดทรายขนาดเล็กไหลออกตามไปด้วย นำภาชนะที่มีทรายเปียกเข้าตู้อบ อบให้แห้งจนน้ำหนักคงที่ ที่อุณหภูมิ 110 บวกลบ 5 องศาเซลเซียส โดยปกติอบใช้เวลา 24 ชั่วโมง เติมน้ำใส่ขวดเปล่าจนถึงระดับที่ทำเครื่องหมายเอาไว้ ชั่งน้ำหนักขวดบวกน้ำและฝาปิด นำทรายออกจากตู้หลังจากอบ 24 ชั่วโมง นำทรายออกมาทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องประมาณ 30-90 นาที ทำการชั่งน้ำหนักทรายที่อบแห้งแล้ว